อ่ะ
ทาเซ็กอยู่
อ๋อขอสั่งไดฟุกุสี่นะสี่ลูกแพ็คมาด้วยนะพ่อ
ได้จ้ะหลาน
วันนี้มีอาหารเต็มเลยมีมาม่า ข้าวโพดบรอกโคลีคัพเค้กไก่ องุ่นกะหล่ำปีแล้วก็ไส้กรอกก็ฮอทดอก ฮอทดอกน่ากินจังเลย
ไดฟุกุชิ้นแรกลงไปในหม้อเลย
โอ้ไดฟุกุ ชิ้นแรก โอ้น่ากิน ชิ้นที่สอง
นุ่มนิ่มไหมจ๊ะหลาน
โอ้เด้งมากเราต้อง
แล้วก็ใส่น้ำยาต้มลงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวลุง
อะไรหลาน
มันคือสไลด์
ได้เลยหลานเดี๋ยวลูกเปลี่ยนได้ใหม่นะ
เฮ้ย จริงๆเลยลุง
ก็ลุงเห็นเขากินกันอ่ะมันคือน้ำมะนาวนะ
สำหรับคนที่มีสมอง 1,000 ล้านเซลล์น่ะ ร้อยสุกแล้วลูกตุ๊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 ก โอ้โหเอามาทอดเลยเหรอลุง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละหลาน
โอ้ โห
มันเดือดนะหลาน โอ้ยร้อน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 
โอ้ โอ
โอ้ยร้อนร้อ้น
โอ้ยร้อนร้อน
กลับทำไมล่ะหลาน
โอ้ย อยากดูเฉยๆครับลุง ลุกเล่นเยอะ ไม่ได้กินแล้วอึ๊บ
มีอะไรไหม
ไดฟุกุกิ้งไดฟุกุบอกว่าฉันไม่อยากโดนกิน สุกแล้วเหรอลุง สุกแล้วเหรอ โอ้เริ่มแพ็คไดฟุกุแล้ว
ไป
เฮ้ยลุงนี่ซันไลอีกแล้วลุงเป็นอะไรกับซันไล
โอ้ยขอโทษหลาน ก็
โอ้ย ลุงเอามาสเต็ก โอ้ยอะไรเนี่ย
ฝาปิด
แพ็คด้วยลุง อู้ โอ้ โหกินกันเลย โอ้มีเศร้าไปด้วย เริ่มกินกัน โอ้โห
โมจิมาหลังเหนียวแล้วหลาน
เราผ่าดูกันเลย ลูก เราต้องไม่ใช้มือจับเราต้องใช้ที่คีบจับ
เครื่องปรุงนะหลาน
เอื้อ ลงมันติดห่อ
แล้ว
มันเหนียวมาก แล้วก็ลองหั่นดูสิ เพื่อมันเหนียวจริงงั้นเราก็ต้อง ใช้ส้อมจิ้ม ใส่เครื่องปรุงสักนิด นิ่มมาก อันนี้รสถั่ว
ผัดกระทะ หอมจังเลย
เฮ้ยลุงทำสเต็กเหรอลุง
ใช่หลาน
โอ้โห โอ้ โอ้โห ตายเป็นสเต็ก ลุงโหดจริง
จะเป็นไก่แล้วหลาน
จบแล้ว
ไปไงหลาน
โอ้ ถ้าจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วลุงทำอะไรอ่ะ
ทำผัดก๋วยเตี๋ยว